ทางท่าน อาจารย์นะครับหลายๆโรงเรียนนะครับในเขต ตำบลดงน้อยนะครับก็ได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นกรรมการ ทั้งทั้งที่มีวันหยุดตั้งสี่วันนะครับรู้สึกเกรงใจ นะครับหลายท่านอาจจะติดภารกิจนะครับ ก็ ทางกกตนะครับได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่สี่นะครับก็ เดิมเอ๊ะทำไมนะครับครั้งนี้ที่มีการเลือกตั้งในวันเสาร์นะครับ เนื่องจาก การแรกคาดว่าจะมีการเลือกตั้งทางสจวันที่ห้าเขาก็เลย เลื่อนมาวันที่สี่เพื่อที่จะเปิดทางให้ทางสจ ตอนหลังได้ทางสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาก็ มีการประชุมนะครับให้มีการเลือกตั้งที่สิบเก้า ก็เลยทางเราก็ถือว่าทางกกตที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้ กำหนดให้เป็นวันที่สี่วันเสาร์นะครับ ในการจัดการอบรมนะครับ ก็เลือกตั้งแต่ละครั้งนะครับ ก็จะต้องมีการจัดการอบรมนะครับ เพื่อที่จะให้ความรู้กับคณะกรรมการ ซึ่งอาจจะมี กฎหมายใหม่ๆนะครับทุกท่านอาจจะมีประสบการณ์บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับกกตที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็จะได้ มาบรรยายให้ความรู้นะครับ ซึ่งคงจะใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งวันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับรับประทานอาหารก็เป็นภารกิจที่จะ ไปประกอบอาชีพ แต่ละท่านต่อไปนะครับ ในท้ายนะครับหลายๆเรื่องนะครับซึ่งผมเองนะครับในฐานะเป็นผู้บริการการเลือกตั้งนะครับ ตามที่ท่านดำรัสนะครับผู้รักษานายกอบตดงน้อยนะครับ ได้ลาออกเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ก็เป็นหน้าที่ที่ปลัดอบตนะครับ ก็ต้องรักษาการนายกและก็เป็นผู้บริการการเลือกตั้งนะครับผมเองก็ได้ ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการ กรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นมา หลายๆสมัยนะครับ เวลา ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งซ่อมนะครับซ่อมแล้วก็ นายกก็จะเป็นยาวเลยสี่ปีนะครับพอปีหน้าก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกอบตหมู่บ้านที่ครบวาระในวันที่หกกันยายน ห้าหกนะครับ ตรงนี้นะครับที่มีคณะกรรมการ ที่ผมเป็นเลขานะครับ ก็มีท่านหลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมีท่าน อาจารย์ดวงดีสุขภาพนะครับ ท่านอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าโพนะครับ เป็นประธานคณะกรรมการเลือกตั้ง ซึ่งจะให้ท่านได้แนะนำคณะกรรมการ การเลือกตั้ง ประจำอบตในครั้งนี้นะครับกราบเรียนเชิญครับ